เด้อมันมันขาดจากมือละยานะ
หลายมื้อแล้วเติบแล้ว
เอ ออ่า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 ก็ มีอ่าเงินไปต่อไปหยังอยู่ติ
โดยเงินอันนั้นแหละได้เงินทางผู้ใหญ่เพิ่นน่ะละ
เออ โอ้แต่ก็
โดย
ผู้ตัวที่บ่าวพรเพิ่นให้ก็ยังเก็บไว้อยู่แล้ววะ
โดยเก็บไว้อยู่แบบว่าไว้ซื้อสมทบซอยบ่แสนเฮ็ดงานนั่นแหละลูกเอ้ย
อืมเนาะ โดย ทั้งเฮ็ดเฮือนแน่ซื้อข้าวซื้อน้ำน้ำแน่แหละเนาะ
แม่นอันนี้ก็ ใส่นั่นแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เงินทางวัดจันทร์ก็เบิดแล้ว
โดยเพราะว่า
แต่เอาออกแล้วเดี๋ยวนี้แต่ก็บ่กล้าบอกว่าเท่าใด
โดย <laughs> อ้าวเนาะเงิน
แบบซื้อน้ำมันอีหยังหั้นนะไปหันไปนี่ก็ซื้อนำ
เงินคำเจ้าไปก้านได้หลายๆนะ
หอยก็มีหลายแต่
หอยหอยกระลายอยู่เนาะ
โดย
แต่เอิ้นหอยคือกันนี่แหละวะ
บ่แม่น
เอิ้นจังได
กลา
เอิ้นลา
กลา
รอ เออหอยนะรอพี่น้องเอ้ยตะกะแตนได้จ้ะ
โดย ตะกะแตน ตะกะแตน กระแตนบ่
อ่าตะกะแตน กะแตน
กระแตน
กะแตนคือกัน
โดย
เอ่อกบได้จ้ะ
กด กบ อาเจาะ
อะเจาะ
โดย
โอ้มันเต้นอะเจาะ โดยกับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนโดยสบายดีบ่จิตบ่แซน
เอา สบายด
โดยพี่น้องสบายดี
ี
ปอโทมันยังเพิ่นแกงหน่อไม้ชูกินบ่นี่
ประทาน รับประทานอาหารพี่น้อยเนาะ
ปอโท
รับประทานอาหาร
ลองมึงดู
เออ
ลองชิมเบิ่งลองชิมเบิ่ง
ครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ย
อืมใช้จะเข้าได้อชา
เข้าบ่
เออเบิ่งบ่ตาเช็ดเว้าดังๆ
เนี่ย
เข้าเด้
เอาแล้ว
<laughs> โดยเอาสบายดีล่ะ
โดยสบายด
โดยใช้
ี
เนาะพี่น้อง
ดิบใหญ่คักแท้นี่เจ้ากินแล้วบ่
กินแล้ว
เนาะข้าวเนี่ยมาข้างในดีเนาะ
เจ้าว่ากินแล้วตลอดปะจักพระท่านได้กินปะจัก
โอ้โอ้มันยังกันนี่
ช่างเบิดพี่น้องนำผลผึ่งเนาะ
โอ้เจ้าของแกงนี่ชิมแล้วบ่นี่
กินแล้ว
ชิมแล้วเป็นยังไงโอเคบ่บ่จิต
คักอยู่คักอยู่
ผ่านแม่นบ่
ผ่านผ่าน
แซ่บ
เอ
สงสัยสิเข้มประเดกแม่นบ่
อ โดยโดย
เนาะ
ว่าว่าแล้วก็นั่งนี่อยู่บาทนึงสิถามนี่มื้อนี้คือว่าล็อกเกอร์ได้มื้อนี้ เป็นจังได๋บ่แซนคือว่า สิว่านัดซื้อดินพรุ่งนี้ว่าซั่นเมื่อวานนี่
แต่บ้านเพิ่นบ่ว่าง
เออ
มื้ออื่นบัดนี้มื้ออื่นอีกแล้วพี่น้องเนาะ
อ่าๆเอาก็ถือว่าคือว่าเนาะเพิ่นก็หลายเวียกหลายงานไป
แม่นต้อง
อ่าๆๆแม่นแม่นแม่นแล้วก็
เพราะว่าเพิ่นในบ้านเนาะเพิ่นก็มีเวียกของเพิ่นน่ะนะ ก็เข้าใจเพิ่นอยู่พี่น้อง
อ่าอดอดใจรอเนาะ
โดย
ที่ใดก็สิเป็นของเจ้าแน่นอนนั่นแหละอ่าเพราะว่าได้ตกลงกันโอเคกันบ่แฮงกับเจ้าดินก็ได้
โดย
อ้าโธ่ยังไปหามื้อเช้านี่แล้วบ่ดอกไม้กัน
อือ
โดย
บ่เนาะเมื่อวานนี่คือว่าอยู่บดมื้อสิออกไปหาตอนได้ว่ามาแกงชูกินน่ะ
ว่าถ้าเพิ่นคือเช้าได้คือยังตกอยู่อะ
บ่ใบไม้ได้
อยู่นำใหม่บ่
ข้างใบไม้เนาะ
เออเจ้าก็เฮ็ดเกินไป เจ้าก็ น้ำใบไม้ซื้อ
เอ้าเนาะมันโดนคู่ควบว่าอยู่อยู่อยู่
อ่า
พี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ
โดยเอาแม่เอ้ยกินแล้วบ่
กินแล้ว
เนาะ
เออ
น้ำล้างมือได้
จะมีเต้นจักเต้นกันพลจักเต้นหนึ่งใครอยู่เนาะ
โดยโดยโดย โดถ้ามันมีก็คักแล้ว
ไอ้เราฝนตกเลยหุ่มไปพูดแล้วพี่น้องเนาะ
โดยอ่าเว้าแล้วก็ถ้าว่าสมมุติว่าแบบอ่าเป็นสังกะสีบ่สินะเป็นสังกะสีเป็นหยังก็ชาวว่าซื้อนี่ก็นำบ้านมีบ่
บ่มีดอก
บ่มีบ่
โดย
โอ้นี่เพราะว่าเห็นบ่าวจันเพิ่นแก่มาแต่พุ่นได้เนาะบ่แค่เนาะอืมในในบ้านนี่บ่มีแม่นบ่
แม่
โดยบ่มี
โอ้
ทางอาจารย์นี่แห่งเดียวเลยเนาะ
อืมๆๆเป็นพากระตาดไปหยังเด้
เพราะว่าเขตบ้านเพิ่นน่ะ
พากระจะ
บ่มีเพิ่นย้ายออกแล้วแต่บัดนี้
เออหั่นเด้แต่ว่าเฮาสิซื้อสิหยังก็มันต้องได้แก่มาแต่พุ่นเด้เนาะ
ไกลไกลตัวเมืองเลยเนาะ
อืม
อาๆๆ
แม่นแม่น
สิเจ้าเว้ากันเด้อ
เดี๋ยวกินแล้วบ่เจ้าบัดนี้
สิกินก้อนหมูได้พี่น้องเอ้ย
เออ
กับข้าวก่อน
เอากินกินจ้ะเจ้า
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มามาพี่น้องเด้อ
บ่กินอีกบ่กินได้ไหม
บ่กินแล้ว
อายบ่จัก เนาะ
กินแล้วแซ่บ
อืมกินแล้วว่าเป็นจังไดบ่จิต
ครับอยู่
คักอยู่บ่อ่าจะพากินเบิดได้ล่ะเนาะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> อ่า
โยเจ้า บ่ได้เจ้าลอยลอยไปข่อยสิเฮ็ดใช้
ว่าดอกเนาะได้ก็ได้
นี่ข่อยเกรงใจเจ้าซื้อ
<laughs> อ่าโต
ข่อยเกรงใจเจ้าสิได้เนี่ยว่าตาย
อ่าๆโดยเนาะ
<laughs>
ครับเฮ็ดจังได๋จะน้องนุ่งบัดมื้อซื้อดินนี่สิเอาหยังมาอันปอกมาอัน แปกชูอันเพิ่นกินนี่
อืมแกงหน่อไม้เถอะ
จักแหน่
เก่งหน่อไม้
แกงหน่อไม้บ่หรือว่าตำบักหุ่งบ่
แกงหน่อไม้
เก่งหน่อไม้คือเก่า
บ่ จำเจียวเนี่ยเห็นให้บ่ได้ครับ
แกงหน่อไม้คือเก่า อืม โดยมี เอฟ ซี เพิ่นอ่า อันนี้บอกบ่าวต้าว่าอ่าเพิ่นเห็นน้องๆเพิ่นขุดไม้ง่ายคอนนี่เด้ อ่าเพิ่นว่าบ่าวต้าประชันมื้อหน้าแหละถือกองโพมมาแล้วซื้อกะแลมซื้อดีโดติดรถมาเด้อว่าซั่น อ่าว่าโอ้ยเนาะอ่าเบิ่งงอเงินก่อนเดี๋ยว
เอาเงินกันดิ
อ่ามื้อมันแดดมารอบหน้าก่อนสิซื้อมา อ่าแบ่งปันกำลังใจให้ฉัน อ่าว่า
โดย
ก็อยู่พี่น่ะมันมันไกลบ่อนซื้อเนาะหล่ะเนาะ
โดย
เออทั้งไกลบ่อนซื้อแน่แล้วก็ เงินคำกำแก้วอีกแล้วมันไก่ <laughs> ไก่ถงกว่าบัดนี้ <laughs> ว่ามันมักแตงเด้ปลูกเองบ่นะ
โดยแม่เอามาแต่ไร่
โอ้จุมเจ้าเฮ็ดให้บ่
เอ้า ก็เฮ็ด
เออเอาเอาเอาเฉยๆว่าเฮ็ดให้แล้วให้นี่ไม่ก่อนเฮ็ดให้แบบใดแบบ ใหญ่เลยบ่ให้
ก็น้อยแหละ
เออแบบปลูกข้าวนำข้าวใช่นำบ่
โดย
โอ้
แซ่บอยู่
บ่แล้วก็เคยได้อ่าเห็นแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ดแต่โดนแล้วได้แบบว่านำข้าวให้ข้าวหยังสิหญ้าบ่ขึ้นลายบ่โทบ่
ข้าว ข้าวไม่ได้ใครเอากิน กินแต่แกงไม้กับพ่อเนาะเพราะว่าว่า ข่อยบ่ได้กินข้าวอ่ะกินแต่แกงไม้กับพ่อแล้ว
เจ้าว่าเจ้าเจ้าเจ้าให้ปิดไว้
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วแม่น
มายังบัดนี้เพิ่นเอาข้าวให้กินสิตีกันอีกบัดนี้
บ่เพิ่นอิ่มนะให้ปิดไว้ได้ บ่จิตยังบ่ทันอิ่ม
เออ เออ
เป็นแนวนี้บ่แซ่นี่เนาะผม
เอาไปเลยคิดว่าเจ้าบ่ได้กินได้
เนาะ
กินอยู่เนาะเห็นว่า
ดิ ท่านคนก็โอ้ย
บ่แล้วก็ ข่อยมีมีมาต้มพร้อมมาแล้วข่อยสิต้มเมกินอ้างคุณเจ้าเอา
กินเนาะพ่อพี่น้อง
ฮ่า เนาะ บ่แล้วก็มื้อนั้นยังติดหนี้เขาน้องนุ่งเพิ่นอยู่ เบิดเจ้าเจ้าต้มจักห่อมื้อน่ะ
นี่
สี่ห่อ
สี่ห่อ
โดย
โอ้กินจนเบือกเบิดเนาะพี่น้องเนาะ โดนโดนพอแรกก็อ่ามื้อนี้ก็มาครบบ่มื้อนี้ก็
ยังก็ครบ
ฮะ
เอาครบไปเลย
มาครบพ่อแม่แล้วเออ
โดยโดย
โอ้ยเนาะ
มีแต่อ้ายยังบ่ครบ
เออมีแต่อ้ายพอแล้วกับ อ้ายน่ะเป็นจังไดเพิ่นอ่า ถ้าว่ามาพี่เพิ่นก็สิมาอยู่นำกันแล้ววะ
โดย
เออ จังไดเพิ่นก็ยังบ่ได้มีครอบมีครัวซั่นบ่
บ่มี
เออเนาะเพิ่นก็ยังบ่มีครอบครัวพี่น้องเอ้ยเพิ่นจักปีแล้ว
ประมาณ แปดสิบเก้านี่แหละ
สิบแปด สิบเก้าโอ้ก็รุ่นราวคราวเดียวกันนะเนาะอ่า เพิ่นเป็นอ้ายของผู้นั้นบ่ หรือว่าอ้ายเจ้าซื่อ
อายน้องเนี่ย
อ่าอ๋อเพราะว่าถ้าว่าผู้นั้นคือว่าชาวสองแล้วใช่ดอก <laughs> ทั้งเบิดแปดคนเนาะโอ
โดย้
โธ่พี่น้องเอ้ยคือสิครอบครัวใหญ่หนึงพี่น้องเอ้ยถ้ามาอยู่นี่ฮะ โอ้บัดคือทางทีมน้องก็ยังยังบ่มีกันล่ะว่าแผ่นโซลาร์สองโซลาร์เซลล์นะ
บ่มี
ใต้ตะเกียงไปก่อน ใต้ไปโคมไปก่อนเนาะอ่า
โดย
กะมื้ออื่นนี่คือสิได้ซื้อแน่นอนเนาะบ่แสนเนาะ อ่า
แม่นแม่น
มื้ออื่นนี่คือสิได้ซื้อแน่นอนเพราะว่าทาง
ก็ต้องก็พังเบิ่งทั้งในบ้านมันคือเก่าอ่ะตาย
บางทีบัดเพิ่นอ่ามีเวียกอีกเฮาก็อ่า
เราบ่แน่เฮาเฮาก็ต้องท่าเพิ่นมาก่อนหั่นนะ
แม่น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 
เป็นจั่งใดก็ถ้ารุ่นมานํกันพี่น้องเนาะบ่นั่นดอกเพราะว่าจังไดก็เงินอยู่เฮาแล้วนะถ้าทางในบ้านเพิ่นอัน
โดย โดย
อ่าสะดวกเฮาก็จั่งว่ากันอีกอะนะ
โดย แล้วจังได๋จะคือได้ยินว่าอ่าจังได๋สิชื่อมาฉลองเตียงใหม่นี่คือ มื้อนี้หมู่คะอีกแล้วบ่มื้อนี้
เฮ้ยหมูคาแล้วมื้อนี้น่ะ
มื้อใหม่ก่อนเนาะมื้อนี้กินแกงหน่อไม้ก่อนมื้อนี้
ไม่ก่อนแกงไว้ก็ถ่ายมื้อนี้น่ะ
<laughs> นี่บ่ทันดอกว่าซั่นโอ้
บ่ทันบ่จิตดอกเจ้าน่ะ
บ่จิตเนาะ กินเอากินเอาพี่น้องเอ้ย แบบใส่น้ำตาลพร้อมบ่น้องนี่
บ่ใส่บ่
ปอจำเจ้าเคยบ่แบบว่าแกงหน่อไม้ใส่น้ำตาลนะพร้อมเพิ่นว่า
บ่
แซ่บได้แสดงว่ายังบ่เคยลองบ่
มันหวานเกิน
มันหวานเกินก็ใส่น้อยอ่ะ
บ่จิตใช้หม้อบ่จิตนะ
ฮะ
บ่จิตใช้หม้อ
ใส่หม้อบ่
แกงไม่ใช้หม้อ
อืมเออก็บ่เถียงเจ้าแล้ว
บ่เถียงหรอก
เออ
มื้อนี้มันไปที่ไหนโทรศัพท์จังเนาะฝนตกอยู่กับไว้เจ้า
เออ โอ้
บางโฆษณา
เออบ่แล้วก็ซื้อขนมมาต้อนน้องเพิ่นอยู่เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย มาให้อย่างน้อยเพิ่นอ่าให้ได้ซีมแกงหน่อไม้เพิ่นผู้วันเพิ่นให้ผู้น้อยนะ อ๋อโธ่ เอาพี่น้องเนาะ เอาตามสบายเด้อน้องนุ่งเด้ออย่าไปอายจุเพิ่นได้อ่า จันว่าชวนกินข้าวก็บ่กินหม้อแต่อายเนาะเอาบ่ยังบัดนี้ฝนตกอีกแล้วบ่
เนาะ จางเบิดหน่อไม้
โอ้ยเฮ็ดใหม่ๆมันมาดพี่น้องเอ้ย แหก แหกมาน ใช้เด็กน้อยไปใช้เบิดเลย อะ โอ้ย
โอ้ยขอบใจหลายๆเอ้ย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 เออใจเด้อ
เอา เนาะเอ อ <laughs> อยากได้ก็อยากได้รถถีบไฟฟ้าเพิ่นว่าผู้นี้ฮะเสียไฟฟ้าใช้ฉากว่ะ เพิ่นว่าจังชั้นเอารถถีบมาธรรมดาก็ได้เนาะเพิ่นว่า <laughs> เว้ากันจนเมื่อยกว่าสิเข้าใจว่านี่
โอ้ยบ่เคยเว้าจักดีนะ
แม่นแม่น
แม่น
ถามเสือนี่ง
ครั้งแรกเลยนี่
ถามเสือนี่งงเติบ
แม่นขนาด
เออ
น้องว่าว่าส่งอะนะ มองว่าว่าสิ้นเนาะ
อ่าอ่า
เอื้อยก็เบิ่งเข้าไปเบิ่งอยู่เพิ่นก็ว่าว่าทรงแต่บ่ฮู้ว่าทรงกับสิ้นน่ะมันเอิ้นว่าคือกัน
อ่าอ่าอ่า อ่า นั่นแหละจะบอกว่าหยังอยู่ว่าสิเว้าแบบใดเด้บัดนี้ว่า
เก่งแล้วจำนี่นะเพิ่นเก่งเติบแล้วโดยเพิ่นก็บ่เคยเว้า
อ่าเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิชวนน้องเพิ่นเว้าดุๆพี่น้องเอ้ย
ไปดำนารับจ้างตลอดไปกับแม่
เออ
ห้าสิบพันเพิ่นก็ไป
อ่าอ่าอ่า
หมู่มืดมือเพิ่นก็มืดมือแหล้ว
ดุดุดุเนาะ
ตาเพิ่นก็เป็นแต่เกิดเพิ่นก็ว่าเป็นแต่ยังเด็กอยู่เพิ่นว่า
อืม อ่าแล้วได้มาแบบมีแนวต่ำแนวหยังมันบ่
บ่มีบ่มีเพิ่นเป็นมาแต่เกิด
วะ อ่า
เกิดมาก็เห็น
เกิดไปก็เห็นแบบนี้เลยแต่พี่แท้งนี่น้อยแบบ
โอ้ยยังบ่แตกเช้าจักหน่อยเป็นเช้านี่งามแหละ
ตอนมันเกิดมาแบบบ่เห็นหุ่งเลยทางนี้นะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เด้
แต่ใครแน่แล้ว
เออ
เพิ่นเห็นแล้วนี่
เกิดมามันค่อยเป็นกระบอบแล้วของมัน
แต่พี่แทนจะว่าคิดว่าแม่เพิ่นว่าโอ้บอดแล้วลูกข่อยครั้งหนึ่งแบบมันบ่ขึ้นเลยนะแบบมันติไปเลย
อ่าอ่า จักว่าตอนคลอดออกมาตกใช่ไหมแป้นแห้งประจัก เนาะ
<laughs> จักแล้ว
<laughs> เปาะใช่แป้นแห้งห้อยบ่ได้เด้นั่นก็ได้มีชวนอยู่เด้
สิแม่นนั่นแหละ
<laughs>
หน้าเพิ่นตกสิแม่นแปะแล้วข่อยว่าอยู่
อ่า เพิ่นว่าโอ้น้องเว้าเป็นนะน้อยๆก็ได้ว่า
เป็นอยู่เป็นอยู่เพิ่นก็เก่งเติบ
เก่งเก่งเก่งดีดีดีมีแต่ผู้นั้นแหละบ่จักหยังผู้นั้นนอนแล้วสลบแล้ว
สบายดีตลอดแล้วเพิ่นก็
เออสบายดีตลอด โอ้สังกะสีก็เพิ่นเฮ็ด บ่ถึงคักเนาะเพราะว่าอันนี้เฮาเฮากว้างโพดพี่น้อง
โดย
อันนี้บัดมาจังไผไปชื่อเขาเจ้าบ่นี่กะ
แม่น
เอ
แต่ไปซื้อแก่มาเมื่อเช้านี่
อ อ่าอ่าอ่า คือว่าได้อยู่ในบ้านนี่ลำห้าลำสิบพู้นได้จำนี่ฮะ
โดยแล้วหาพันนี่นะเนาะ
อ่า แพงแล้วจำนี่
โดย
ว่าอยู่เห็นกินข้าวจักเทื่อเด้ข้ามาเนี่ยก็คือยังบ่ได้เห็นกินบ่ได้ถามได้มีแต่ว่ากินข้าว
มื้อนี้อยากแห้งเพราะว่ากินมัน แบบมื้อเช้านี่แบบเฮาเอื้อยน่ะปั่นกินซื่อๆแบบจำปลากระป๋องอะนะ
อ่า
แบบ
แล้วก็ บ่ได้ไปต่อยาอีกเลยบ่เจ้านะ
ยังบ่ได้ไปก็สิไปอยู่แบบว่า
เออไปได้เอ้ยน้อยเป็นลมเป็นแรงได้
โดย มื้อนี้ยันว่าอันพวกน้องนุ่งค่ะถอกเงินค่ะดินให้น้องๆอะนะก็เลยอยากอยู่นำนะ
อืมแต่ว่า
แล้วเอื้อยในบ้านเพิ่นว่าโทรมาว่าขาเวียกเพิ่นจะไปเด้อมื้อนี้
โดยก็ผิดเพี้ยนไปอีก
เดี๋ยวเรียนไป
มื้อหนึงเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าถ้าว่า
เอื้อยก็ว่าสิไป
โดยถ้าว่ามื้อใดบ่นี่ก็พาไปเด้อมันมันขาดจากมื้อละยานะ
แม่ ขาดหลายมื้อแล้วเติบแล้ว
เอ ออ่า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 ก็ มีอ่าเงินไปต่อไปหยังอยู่ติ
โดยเงินอันนั้นแหละได้เงินทางผู้ใหญ่เพิ่นน่ะละ
เออ โอ้แต่ก็
โดย
ผู้ตัวที่บ่าวพรเพิ่นให้ก็ยังเก็บไว้อยู่แล้ววะ
โดยเก็บไว้อยู่แบบว่าไว้ซื้อซ้ำทบซอยบ่แสนเฮ็ดงานนั่นแหละน้องเอ้ย
อืมเนาะ โดย ทั้งเฮ็ดเฮือนแหน่ซื้อข้าวซื้อน้ำนำแหน่แหละเนาะ
แม่นอันนี้ก็ ใส่น้ำแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เงินทางวัดจันทร์ก็เบิดแล้ว
โดยเพราะว่า
แต่เอาออกแล้วเดี๋ยวนี้แต่ก็บ่กล้าบอกว่าเท่าใด
โดย <laughs> อ้าวเนาะเงิน
แบบซื้อน้ำมันอีหยังหั้นนะไปหันไปนี่ก็ซื้อน้ำ
เงินคำกำแก้วเนาะมันมันมันของซื้อของใช้นะก็มีแต่ว่าซื้อแล้วก็ซื้อเนาะแล้วก็อ่าบอกเพิ่นบอกดีกว่าบ่บอกได้อย่างน้อยเพิ่นสิคิดว่ามีเงินตลอดสินะ
โดย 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 แบบว่า รถหันออกไปแล้วมันก็แบบเท่อะไรอีหยังแล้วก็เขาห้าแล้วก็เสื้อแต่ละแสนสองแสนนะ
อืม อื
ก็ใส่ไปนำแบบว่าเงินทางวัดจันทร์ก็เบิดแล้ว
มแม่นแม่น โอ้มีแต่ว่าเอ้ยเอ้ยซื้อก็ซื้อเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ฮู้นำได้น้อยสิว่าโอ้เงินพูดเอาให้นั่นนี่ยังตลอดบ่เป็นเด้สิดอก
โดย แม่นซื้อนำ โดย โดย โดยเอื้อยก็ว่าเอื้อยก็ว่าสิเก็บไว้อยู่แต่ก็ขอโทษขออภัยแบบเอื้อยบ่มีแล้วก็เบิดแล้วก็ออกใส่นำโดย
อ่า โดยเพิ่นบ่ว่าหยังดอกเนาะเพราะว่าเฮ็ดจะได้เงินคำกำแก้วใช้อะไรก็ใช้ไป
โดย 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 โดย
ฮ่าโธ่นี่ก็เฮ็ดทันควรนี่เจ้าจ้างเท่าใดใช่นี่
แสนหนึ่ง
เออก็มันก็
โดย
โอเคอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าต่าง
โดยเพิ่นเพิ่นก็สองคนเพิ่นก็ขอ
ต่างหาต่างเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ย
โดยแม่นแม่น
คนละห้าสิบพันเพิ่นก็ได้
แม่นเพิ่นก็เฮ็ดให้
อ่า ปานนั้นจมจากอันบักแล้วทิ่มเนาะอันก่อไม้นี่ อ่า
<laughs>
ทีแรกน่ะอ่าพอได้ชนตื่มกันได้เด้นี่
โดย
จังซั่นนี่โอ้ย
อ่อนชั่วบางต่ำ
แห้งๆเด้นี่ จืดอยู่บ่น้อง
จืดอยู่บ่ลูก
จืดอยู่บ่อ้ายกินประมาณยอดหนึงก็บ่เบิด
บ่ยังบ่จืดติบ่
จืดแล้ว
ฮะ
จืดก็ต้มอีก
อืมต้ม
จืดแล้ววะ
โดยจนให้ไอแซนกินแล้ว
เอ้ยก็ใส่อันนั้นอยู่เด้
เฮ้ยใส่ หมดโอ้
คุณแม่มั้ง
ฉันได้กินอะไรก็บ่ได้เอิ้นสุเจ้าเนาะ ลึกลีฉันได้กินอะไรบ่ได้เอิ้นนี่
เอาจักแล้วก็ว่าเจ้าเฮ็ดเวียกอยู่เนาะ
บ่
ข่อยได้ตัวไหน
บ้า
ไปเนาะ
บ่แล้วบัดอยากกินอ่าต้มมีน้ำข่อยดินี่ข่อยยังสิต้มมีใส่อยู่นี่
ถ้าจะไงตะบุญจ่าตุกีกำลังมาก่อน
ข่อยสิต้มใส่หน่อไม้นี่
จ่าตุกี
อือฮึ
เนี่ยอาจารย์เราจะบอก
อืม
หวานแท้เนาะ
เรื่องเทียอะไรมาก่อน
เสียงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
หวานบ่
อะไรเถอะ รูปปันให้นำเนี่ย
อืม
คักขนาดเลย
แกเนี่ย
คักบ่บ่ใช่
ฮะ
เนาะเกียงคักเนาะ
อะไรมาคอยหนึ่ง
แม่
อาจารย์เพิ่นทางผู้คือวันชื่อไผพี่น้องเอ้ย
แม่
อืม
มามา
อันมาอะไร
กินกิน
ทำเจ้าแค่ไหน
มึง ฮะ
ทำเจ้าแค่
อืมเราจะพากินเบิดปากข่อยเด้อ เราจะพากินเบิดปากข่อย
เบิดแน่นอนเขาเจ้าไป
เอาเนาะ
อยาก
ยอมยอมเนี้จ้ะกะ เห็นว่าของฟรีก็กินเอากินเอา
เฮ้ยเนาะ
โอ้ย เนาะ <laughs> ฮ่า คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยถ้าได้ขึ้นมานี่นะแม่นค่ำรถเนาะแต่ละมื้อนะเพราะว่า สิกลับลงไปกับมันมันกระเทินนะพี่น้อง เพราะว่าขึ้นมาปุ๊บ ก็ อ่าบ่ายโมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพื่อถ่ายคลิป อ่า สามคนถ่ายบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ่าเพื่อถ่ายคลิปแล้วบัดสิกลับลงไปอีกมันบัดบ่พอสิได้ไปทางใดนะพี่น้อง ถ้าขึ้นมาแล้วก็แม่นหยุดอยู่นี่แหละ ก็คืออ่าเรื่อง ที่เรื่องทางเนาะของ น้องนุ่งเพิ่นก็ถือว่า อ่าโมฆะเพิ่นว่ามื้อนี้เพราะว่าทาง อ่าในบ้านเพิ่นยังมี อ่าเวียกของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็เอาไว้มือใหม่พี่น้องเอ้ย น้องๆเพิ่นก็คอยขุดคอยหยังไปแต่ว่าเป็นจกเนาะพี่น้องเนาะเป็นจกเป็น อ่าควรเป็นเสียมนี่ น่ายังมีบ่ครบพอบ่ตาถามเพิ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ว่า ยังมีบ่ครบเพิ่นว่า โอ้โธ่ คักอะไร ถือว่าแบบอ่าได้ติดกันโมเจาะเลยบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า เนาะพี่น้อง ก็ จังใดก็ ขอบมุกขอบใจทั้งอ่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ที่เพิ่น อ่าดินอินดูแล้วก็ฮักแพงพี่น้องเอ้ยอยากให้ทั้ง อ่าน้องเดือนน้องนุ่งเนาะได้ที่ได้ทางแล้วก็ได้ อยู่อ่าอาศัยน้ำกันพูนน้องลาเพิ่นเอาสบายดีน้องลา โดยชื่อชื่อบ่าวได้อยู่บ่นี่ ฮะ
ชื่อ
ชื่อจังใดเลย
นางบอง
ฮะ
นางบอง
โอ้ชื่อเจ้านางบองบัดชื่อบ่าวได้ชื่อจังใดชื่อจังใด
ชื่อ ไอตา
ไอ้ตาเอามาพี่ถ้าสิเดี๋ยวสิอัน <laughs> สอนเพิ่นเว้าเนาะพี่น้องเนาะให้สื่อสารกันให้ละเอียดโลดบัดนี้โอ้ ว่ะ คลิปลงไปเมื่อวานใน เอฟ ซี เพิ่นบางคนก็โอ้ยบ่ตาว่าน้องเพิ่นเอ้ยเป็นแต่ฮักเน้อว่ะ อ่า โดยอันนั้นลงละเนาะปะโถ อ่า ก็ ถือว่าบัดนี้เนี่ยเที่ยวเที่ยวมาพี่คู่มือแล้วบ่บัดนี้นะ
บอ
เออแบบ จังไดอ่ามือมามือบ่มา อ่าไปรับจ้างดำหน้านั่น อ่าเพิ่นให้อ่าวันทำกันกับผู้ใหญ่เลยบ่
โดย
อืมได้วันหนึ่งห้าสิบ โดยโดยเนาะพี่น้องเนาะแต่วันหนึ่งห้าสิบเพิ่นว่า ก็เมื่อยอยู่บ่ล่ะเมื่อยบ่
ไม่
เมื่อยเออเบิดเดี๋ยวบ้านนี้ไม่ให้เนาะ อืม อ่ามัน มันยังเกาะที่เฮาเว้ากันว่านี่อันเชื่อเชื่อนี่
เสื้อเนี่ยหนึ่งโต
อ่าหนึ่งโตแล้วก็อ่าบัตรชุดใช้ธรรมดานี่มีจักโต
มีสองโต
มีสองโตหนึงโอ้เปลี่ยนกลับไปกลับมา
โดย โดย
เอาเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอิ้นเสียบ่มายังอันนี้นะ
บอกระต่าย
ก็ได้ บ่อันเชื่อนี่เชื่อนี่
เสื้อเนี่ย
อ่า
บ่ฮู้เลย
เออบ่ฮู้เลยบ่จะเว้าอยู่ว่านี่เสื้อเสื้อนี่เพิ่นเอิ้นจังใดก็ภาษาทางบ้านเจ้านะ
เออ สแร
เออสะแลเออบัดอันสินเด้
นั่นสินะกล
กลเอาสะแลกับกลเนาะเออกะ คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยอ่า เอฟ ซี เพิ่นว่าบ่ต้าว่าซั่นอ่า อ่าจังใดก็คอยอ่าศึกษาแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กับน้องเพิ่นหลายๆเนาะเพราะว่าขึ้นมาทางนี้เวลาเพิ่นปากเว้าเวลาเพิ่นโอลมเฮาจังสิได้ฮู้จักนะ อ่าสะแลกับกลนี่มีมีสองโต
โดย
อืมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพี่น้องเอ้ย อ่าอย่างเช่นคือกันกับน้องเดือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าหลายๆคนก็ คือสิเห็นเขาน้องเดือนน้องนงเพิ่น เสื้อผ้าหน้าแพรเพิ่นก็เปลี่ยนอ่าสองสามโตซ้ำไปซ้ำมาพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้เนาะอ่าสงสาร น้องๆเพิ่นอยู่อยากให้ได้นี่แหละจังว่า ว่า อ่าชุดที่ว่าเพิ่น ฝากมาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่าวต้าก็ยกให้ทั้งน้องแววตาเพิ่นแต่ว่าน้องแววตาเพิ่นบัดอยู่บ้านพุ่นเนาะบ่าวต้าก็อยู่ อ่าทั้งบ้านสามีเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ บ่ได้เข้าเมื่ออะนะ น้องแววตาเพิ่นเอาไปแจกเบิดแล้วบ่หรือว่าจังใดว่าซั่น อีหล่าก็อยากได้อ่าไม้น้ำหมู่อยู่บ่
โดย
อืมตอนนี้เงินอ่าในในกระเป๋ามีจักพัด
บ่มีกระเป๋าก็บ่มีเงินเลย
บ่มีทั้งกระเป๋าบ่มีเงินเลย
โดย
โอ้บ่มีทั้งกระเป๋าบ่มีเงินเพิ่นว่าเนาะ อ่า ก็ไปโรงเรียนก็แม่ให้มื้อละพันสองพันเนาะ โอ้โถโถ
โดย
อ่า ก็คือเว้าแหละอันเจ้าเห็นไผได้รถถีบไฟฟ้าเจ้าจังอยากได้รถถีบไฟฟ้า
อืม คนแถวนี้นะ
โอ้คนแถวน้ำบ้านนี่
โดย
โอ้เห็นเพิ่นขี่อ่าคักบ่
ทักอยู่นี่นะ
อ่าคักอยู่เนาะ
โดย
บ่เคยมีนำหมู่แล้วก็เลย อ่าอยากได้ตามภาษาเด็กน้อยเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถามเพิ่นอยากได้ก็อยากได้เบิดทุกคนแหละพี่น้อง ว่าแต่ก็ถามไปซั่นแหละเนาะ ก็ คือว่านั่นแหละจังใดก็ อ่าเชื่อว่ามื้อนึงเนาะอ้ายว่าชุมเจ้าก็ต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นอ่าสิ่งที่บ่เคยมีจักหน่อยก็มีเด้อล่ะเด้อ
โดย
อ่าสิแลฮะแต่ก่อนแต่ก่อนก็ดินดอนตอนหญ้าก็บ่เคยคิดว่าสิได้แต่ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น อ่าจ่าสิซื้อให้เด้เนาะตอนนี้เพิ่นก็ฝากเงินฝากคำ มาอ่าใน บ่าวแสนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วถือว่าอุ่นใจได้นะบัดนี้เนาะ อืม ก็ พากันกลางคืนก็พากันไปหาก้านหาเยื่องบ่
โดย
ไปหาเยื่องหยังทางนี้ไปหาก้านหยัง
หาการ
กบบ่หรือว่าเขียด
เครียด
ติแตนได้มีบ่ทางนี้
ที่แต่บ่มี
เออไปก้านน่ะคือไปไต้นะเนาะพี่น้องไปไต้กบไปไต้เขียดไป ไต้อ่าตะกแตนพี่น้องเอ้ย มันยังมีหลายทางนี้
อันเนี้ย โอ้
หืม
บ่เป็นว่าแล้วนี่
ว้าวโลดแหละมันยังจะมีหลายอ่ากบมีหลายบ่เขียดมีหลายบ่หอยมีหลายบ่ที่จุมเจ้าไปก้านได้หลายๆนะ
หอยก็มีหลายแต่
หอยหอยก็หลายอยู่เนาะ
โดย
ก็เอิ้นหอยคือกันนี่แหละวะ
บ่แม่น
เอิ้นจังได
กลา
เอิ้นลา
กลา
รอ เออหอยน่ะรอพี่น้องเอ้ยตะกแตนได้จ้ะ
โดย ตะกะแตน ตะกะแตน กะแตนบ่
อ่าตะกแตน กระแตน
กะแตน
กระแตนคือกัน
โดย
เอ่อกบได้จ้ะ
กด กบ อาเจาะ
อาเจาะ
โดย
โอ้มันเต้นอาเจาะอาเจาะไปเลยอาเจาะโอ้พี่น้อง <laughs> กบนี่อาเจาะถ้าทางงัวนี่ตะเลียเนาะเห็นบ่
โดย
อ๋อดีพ่อจ้าก็เริ่มจื้อแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะบัดเดดกระเดดมาบัดเดียวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางใต้พุ่นยัง มึงผ้ามืดผลกำดำกำเหล่มาอยู่ จังได้ใช้อีหล่าเนาะอ่าผู้ว่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นสิชื่อที่ชื่อทางให้กะ อ่าดีใจบ่ล่ะบ่
ดีใจ
เออก็บ่เคยคิดว่าสิได้เนาะ
โดย
อ่าอยู่อาศัยอยู่น้ำคนอื่นอาศัยอยู่น้ำผู้อื่นนี่ลำบากใจบ่
โดย
อืมลำบากใจเนาะเพราะว่าบ่แม่นเฮือนเฮาเอง อ่าๆยามกินข้าวกินน้ำนี่ก็แบบว่า อ่ากินพร้อมกันบ่หรือว่ากินที่ละเทื่อแบบว่ามันครอบครัวใหญ่เลยได้กว่ามันนี่
กินพร้อมกัน
เออสมมุติว่าขาไก่ตัวนึงนี่ก็บ่อิ่มนะเนาะ
โดย
บ่พี่น้องเอ้ยขาไก่ต้มไก่ตัวนึงก็ เบิดพี่น้องบ่อิ่ม อ่าคืออย่างเช่นแกงหน่อไม้นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าได้ อ่าหม้อใหญ่อีกหน่วยหนึงนี่โอเคพี่น้องเอ้ย อ่า ก็คือว่าเนาะพี่น้องเนาะถ้า อ่าลง ลงไปเนาะถ้ามื้ออื่นได้ขึ้นมาเดียว อ่าสิซื้อหม้อขึ้นมาต้อนเพิ่นพี่น้องอ่าหน่วยหนึ่ง หม้อใหญ่กว่าเก่าเนาะเพราะว่าแกงหน่อไม้ซองเทื่อแกงพี่น้องเอ้ยจังพอกิน อ่าโถ่ ฮะจังใดก็บ่าวเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนซะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามืดฟ้ามืดฝนมาแล้ว อ่าเงิน อ่าพ่อแม่ให้นะ บ่ได้ซื้ออ่ากระปุกออมสินมาหยอดไว้ซ้ำเนาะ
โดย
อืมบ่ได้ซื้อมาหยอดไว้ซ้ำเพิ่นว่า อ่าอ่าอ่าเบิ่งเบิ่งซั่น ก็ เคย อ่าดำจ้างอ่าดำนารับจ้างนี่ได้เงินมาเลยให้ให้ไผเป็นคนเก็บไว้
อีแม่
ให้อีแม่เก็บไว้ โอ้ดำนารับจ้างมาก็ให้อีแม่เก็บไว้เพิ่นว่า
โดย
อ่า เดี๋ยว บ่าวต้าสิ ให้น้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าใบใหม่ๆนี่ยันว่าเพิ่น อยากเก็บไว้แต่บ่าวต้ายังน้อยๆจำนี้นี่ ซื้อปุกออมสินเนาะซื้อปุกออมสินซื้อหมูมาหยอดไว้พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะฮู้อยู่บ่ว่าใบหยังนี่
ใบสาวพัน
เอ อใบซาวพันเนาะพี่น้องเนาะอ่าสิให้น้องเพิ่นพอได้เป็นค่าข้าวต้มขนมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ อ่าคือว่าแหละเนาะอ่าได้โอได้ลมกับน้องเพิ่นก็ฮู้ความทางบ้านเพิ่นโอ้สองสามความได้ได้พี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอให้อีหล่าเป็นคนฮู้ผู้ดีแล้วก็ บ่ให้ตัวบ่ให้อำเลยล่ะเด้ออืมให้เว้าตามความจริง
โดย
อ่า เฮามีก็ว่ามีเฮาบ่มีก็ว่าบ่มีแล้วก็บ่ให้ อ่าจังใด เป็นคนขี้ดื้อนั่นแหละแล้วก็แนวใดมันสิเกี้ยงสิกวยก็ให้ปัดให้กวาดให้ไว้ยามอ่าชุบอ้ายเนาะหรือว่ามีหลายๆคนเข้ามาซื้อข้าวต้มขนมมาให้กินขนมแล้วเป็นธงเป็นหยังมันก็เก็บถิ่มเด้อเก็บถิ่มเก็บโฮมไว้จูดเด้อ
โดย
อ่าบ่ต้องแบบว่าเฮ็ดให้มันหกมันหยังฉันนี่เพิ่นบ่แพงเด้อ
โดย
อ่าเนาะพี่น้องเนาะอ่ะอ่าบ่าวมอบเงินให้อ่านบมือก่อนเด้อ
ขอบใจเด้อ
เออต้องแนวนี้แหละเนาะอืมแล้วก็ลองอวยพรมึงดูอ่าลองแบบว่าเว้าขอบมุกขอบใจบ่าวให้อยู่ดีมีแฮงหรือว่าขอบมุกขอบใจผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเว้าเป็นบ่
บ่เป็น
อ่าถ้าเว้าแบบภาษาทางบ้านเจ้าได้เป็นบ่
บ่เป็นน่ะ
อ่าบ่เป็นคือกันอ่าอ่าอ่าจังใดก็เอาเนาะสิพยายามเอาน้องเพิ่นเข้าเข้าคลิปพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นเข้าคลิปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวสิให้น้องเพิ่นเฮียนเว้าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้อยซำนี้นี่ยังอ่าสอนยังเว้ายังว่าง่ายอยู่อ่าที่อ้ายเว้านี่บ่แม่นว่าฮ้ายได้เด้อ
โดย โดย
อ่าบอกอยากให้อ่ารู้จักแล้วก็อยากให้แบบคนดีอยากให้ดุมันอยากให้มีคนฮักคนแพงอ่าเพราะว่าเจ้ายังน้อยเด้อ
โดย
อืมเอาจังใดก็อ่าสบายดีอยู่
สบายดี
อ่าสบายดีว่าซั่นขอบใจหลายๆเด้อว่าซั่น
ขอบใจหลายๆเด้
อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่ะซั่นไปเนาะพี่น้องเนาะคือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนบ่าวตาเองก็ได้เนาะเอาไปพบไปพ้อกับบ่าวตาในคลิปต่อไปเด้อเนาะพี่น้องหากว่าคลิปนี้ว่าว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายหลายพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสิได้อ่าขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบายพี่น้อง
อ